อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย
มหาชัยนะครับ ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลโอกาสครับ บังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
วัดเวฬุวนารามให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
ขอกราบนิมนต์พระคุณท่าน พระไพศาล กรคุณโน วัดหลวง บดินทร์ให้ความเมตตาพิจารณาผ้า
อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
บังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ วัดหลวงบดินทร์นะครับ ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ วัดมหาชัยให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจา วะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสโม สุโข
พระครูนครธรรมสริ เจ้าคณะตำบลเมืองเก่าเขต1เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบุรี เจ้าวัดศรีเสมืองให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับด้วยความนอบน้อม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสัง อุปัสสโมสุโข
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระครูบดินทร์เดชาภิวัฒน์ และแขกผู้เกียรติเคารพทุกท่าน กับผมนายไพบูลย์ด่านกุมภา ข้าราชการบำนาญเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ ของคุณแม่กรม คำจันทร์บางทีผมอาจจะด่านกุมภานะครับ เราเป็นศิษย์ของคุณแม่นะครับที่ใช้นามสกุลนะครับเพื่อเป็นเกียรติและเป็นกุศลแก่ผู้วายชน ประวัติของคุณแม่กรมคำจันทร์ คุณแม่กรมคำจันทร์เกิดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 ณ บ้านเมืองใหม่ ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นบุตร ของพ่อใหญ่สุข แม่ใหญ่พวงตู้สิมมา มีพี่น้อง 4 ท่านตู้สิมมา คุณแม่กรมคำจันทร์ได้สอง หนึ่ง คุณสุนีรัตน์ด่านกุมภาคุณสุกัญญาด่านกุมภา 4คุณชัชวาล ด่านกุมภา มีอาการดีขึ้น ทางโรงพยาบาลกบินทร์บุรีตลอดเวลา วาระสุดท้าย และ เสียชีวิตลง ด้วยอาการสงบ 92 ปี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตทำดีให้เป็นสี เพื่อสะสมบุญบารมี เพื่อสู่ภพที่ดีเมื่อจากไป ถือว่าไตรนี้เป็นไตรของประธานในพิธี ครั้งนี้ ผมในนามของเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ พลเอกจิรศักดิ์บุตรเนียน รองนายกจังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสกุล และประชุมเพลิงตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูบดินทร์เดชาธิวัฒน์ เจ้าหน้าที่เมืองเก่าเขต2เจ้าวาดวัดหลวงบดินทร์ชาผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในศพครั้งนี้ พิจารณาผ้าบังสกุลและประชุมเพลิงเป็นการสืบไป ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ จากนั้นก็คงขอกราบนิมนต์พระคุณท่านพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับให้ความเมตตาวางดอกไม้จันทน์ทางเจ้าภาพทางวัดอนุญาตให้ท่านใส่รองเท้าเข้าเลยครับเดินชิดเข้ามาทางซ้ายมือนะครับทางเจ้าภาพได้เตรียม ของชำร่วย เล็กๆน้อยๆนะ ขอกราบเรียนเชิญครับ ก็ตอบด้วยแขกผู้เกียรตินะครับผม เข้าตรงมุมขวาผมนะครับที่มีรูปภาพของคุณแม่กลมนะครับ แล้วก็วนออกทางขวามือ ทางเจ้าภาพ คอยต้อนรับและจะมีของชำร่วย ให้กับท่านนะครับผม วันนี้ทางเจ้าภาพ มีความรู้สึกปลื้ม ที่มีแขกผู้เกียรติหลายท่าน ที่ให้ความเมตตา มาร่วม ในพิธีนามกิจศพ ในวันนี้ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สุดท้ายเราไปส่งคุณแม่กรมนะ ครั้งสุดท้าย ต่อไปนั้นจะ ทางเจ้าภาพกำหนดไว้ให้วางดอกไม้จันทน์ที่นี่นะฮะเป็นการ ต้องวายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา อันยศลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ อย่าแบ่งชั้นวรรณะเลยมนุษย์ ต่างถึงจุดสุดท้ายกลายเป็นผี หลุมฝังศพกลบสิ้นซากอินทรีย์ ไพร่ผู้ดีมีหรือจนไม่พ้นตาย ทุกคนนี้ บ้านหลังสุดท้ายไม่พ้น นะ ก็บ้านหลังสุดท้ายของคุณแม่กรมวันนี้ บ้านหลังสุดท้าย หนีไม่พ้นทุกคน วันนี้ทางเจ้าภาพ บุตรธิดาลูกหลาน เหลนนะบุตรเขยเนาะบุตรเขยบุตรชายหลานเขย ขอบคุณทุกท่านนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ก็คือพลเอกจิรศักดิ์บุตรเนียน นะรองนายกคุณ พัฒน์ สรวรรณนะโรจนสกุล ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับพวงหรีดนะ ขอบคุณครับ พวงหรีดทุกท่านที่มารับศพคุณแม่กลม ในวันนี้ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
นะครับ 10 ล้อ
มาเลยครับ มาเลยครับ
Sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ.